สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับก็เป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ตรงกับฉบับวันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือผู้นำแท้กับผู้นำเทียมหมายความว่ายังไง เริ่มต้นเนี่ย ประกาศหอมบอกว่า อารมณ์นี่ค้างกันเป็นแถวเลยนะครับโดยเฉพาะปิยบุตรแสงกนกกุล ก็ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ ว่าทำไมหน้าตา เอ็ม โอ ยู ของพรรคการเมืองทั้งแปดพรรคซึ่งเป็นว่าที่รัฐบาลถัดไปเนี่ย ถึงได้ออกมาในลักษณะที่ไม่ได้เป็นคุณกับพรรคก้าวไกลและก็คณะก้าวหน้าสักเท่าไหร่เลยนะครับ จะเรียกว่าเป็นการทรยศกับอุดมการณ์ของพวกสายแข็งในพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าก็น่าจะเรียกได้นะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละครับ ไอ้แนวคิดแก้ไขและบางครั้งก็ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย พรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าประกาศมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ลงมือทำไปแล้วด้วยในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่แล้วเนี่ยนะครับ คราวนั้นเนี่ยมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเข้าสภาไปแล้วเรียบร้อย แต่โดนเบรกซะก่อน โดนเบรกเพราะว่าส่อว่าจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราหกที่บัญญัติข้อความสำคัญคือองค์พระมหากษัตริย์ ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ข้อความสำคัญตรงนี้แหละครับที่ไปปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู แล้วนำมาซึ่งความไม่พอใจอย่างแรงของปิยบุตรแสงกนกกุล คำถามคือทำไมถึงไม่พอใจขนาดนั้นล่ะครับ ขณะที่บรรดาแปดพรรคที่เขียน เอ็ม โอ ยู ลงไปแบบนี้เนี่ยคือการแสดงออกแบบกินปูนร้องท้อง หรือว่าวัวสันหลังหวะซะมากกว่า แสดงว่าเป้าหมายของปิยบุตรเนี่ยมีเพดานสูงกว่าพิธานะครับ ปิยบุตรบอกว่าอย่างนี้ ผมได้อ่าน เอ็ม โอ ยู การร่วมรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยผมไม่เห็นด้วยในสองประเด็นซึ่งแตกต่างไปจากเนื้อหาที่ปรากฏในร่าง เอ็ม โอ ยู สุดท้าย ที่หลุดออกมาทางสื่อนะครับ เรื่องการเพิ่มข้อความที่บอกว่าต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ เหตุผลเนี่ยคือข้อความเหล่านี้ไปปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่แล้วว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและรูปแบบของรัฐได้ การบัญญัติข้อความนี้ซ้ำลงไปเนี่ยไม่ส่งผลใดๆในทางกฎหมายเลยนะครับ แล้วก็ในทางการเมืองด้วย เพราะอย่างไรเสียรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐและระบบการปกครองได้อยู่แล้ว พวกที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยคือพวกก่อการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเท่านั้นแหละครับ ตรงกันข้ามครับไอการเขียนลงไปแบบนี้เนี่ยมันคือการแสดงออกแบบกินปูนร้อนท้อง หรือว่าวัวสันหลังหวะซะมากกว่านะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการเพิ่มถ้อยคำที่บอกว่าสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ข้อความเนี่ยนะครับอาจจะเป็นบ่วงรัดคอที่ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องประสบกับปัญหาในการเสนอร่างพรบแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในอนาคตได้นะครับ ประเด็นต่อมาครับ เรื่องการตัดการผลักดันให้มีการนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองผ่านกลไกของรัฐสภาออกไป เหตุผลที่ผมไม่เห็นด้วยคืออะไรครับ คือพรรคก้าวไกลเนี่ยมีพันธกิจสำคัญที่รับมาจากความคาดหวังของประชาชน จากเยาวชนจำนวนมากในการที่จะยุติปัญหาความรุนแรงทางการเมืองที่พัวพันกันมาตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า ผ่านเหตุการณ์ปี ห้าสาม ผ่านรัฐประหารปี ห้าเจ็ด และการชุมนุมของราษฎรในปี หกสาม และปี หกห้า การที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้สำเร็จเนี่ยนะครับมันต้องใช้กลไกการนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองซะก่อนนะครับ นี่แหละครับเป็นคำพูดของปิยบุตรแสงกนกกุลน่าผิดหวังนะครับน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากปิยบุตรอยู่แล้วนะครับ พันธกิจของพรรคก้าวไกลโดยคำพูดของปิยบุตรเนี่ยไม่เอ่ยถึงกลุ่มพันธมิตรไม่เอ่ยถึงกลุ่มคนเสื้อเหลืองไม่เอ่ยถึงกลุ่มคนเสื้อหลากสีไม่เอ่ยถึงกปปสเลยแม้แต่นิดเดียว ทำราวกับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่คน ไม่มีตัวตนและพรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคนได้ยังไงนะครับ มันก็ไม่ต่างไปจากวาทะของทักษิณเลยนะครับที่เคยพูดเอาไว้บอกว่าจังหวัดไหนเลือกไทยรักไทยต้องดูแลจังหวัดนั้นก่อน แต่ทักษิณเนี่ยยังเปิดช่องจังหวัดที่ไม่เลือกไทยรักไทยเดี๋ยวค่อยดูแลกันภายหลัง แต่ของปิยบุตรเนี่ยกลุ่มพันธมิตรกลุ่มคนเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีกปปสหายไปจากประเทศไทยเลยนะครับ แนวคิดอุดมการณ์ทางการเมืองของปิยบุตรเนี่ยจึงดูแล้วน่ากลัวนะครับในขณะที่พิธาดิ้นรนเพื่อเป้าหมายในการเป็นรัฐบาลแค่นั้นเอง การลดเพดานที่เคยเรียกร้องลงเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีแต่พวก hardcore ในพรรคก้าวไกลในคณะก้าวหน้านะครับแต่เป็นผลดีกับประเทศโดยส่วนรวม ไม่เฉพาะขั้วการเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับปิยบุตรเท่านั้นนะครับที่เห็นเช่นนี้ อีกเจ็ดพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็เห็นต่างกับปิยบุตรไม่เฉพาะประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ต้องลดเพดานลงเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยพิธาก็ต้องลดเพดานลงอีกหลายเรื่องด้วยกัน สาเหตุนั่นแหละครับ ก็ตอนที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันพูดได้หมดนั่นแหละครับจะให้หมาออกลูกเป็นควายก็พูดได้ แต่พอเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะทำมันอยู่ที่ข้อมูลและเงื่อนไขที่ต่างกันออกไป ก็ไปดูตอนหาเสียงสิครับ พิธาเนี่ยถึงกับต้องติดสติกเกอร์ให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับ ในสถานการณ์ขั้วเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปทำแบบนั้นได้ไหมล่ะครับมันก็ไม่ได้ นี่ก็รอดูอยู่นะครับว่าพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่เนี่ย จะมีมวลชนสีส้มมวลชนสามนิ้วมวลชนทะลุนรกชุมนุมกันที่ดินแดง ราชดำเนินเผาขว้างระเบิดทุกวันเรียกร้องให้รัฐบาลพิธาเนี่ยยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนกับที่ทำกับรัฐบาลลุงตู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสถานการณ์การแก้ไขหรือว่าการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในช่วงนี้กับช่วงของรัฐบาลลุงตู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับเจ็ดพรรคบอกว่าห้ามใส่ใน เอ็ม โอ ยู มีพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวเท่านั้นแหละครับที่ประกาศว่าจะเดินหน้าต่อเพื่อเอาใจมวลชนของเขามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับเหมือนตอนที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนั่นแหละครับ ฉะนั้นถ้าหากว่ามวลชนสีส้มตระกูลทะลุทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่เคลื่อนไหว ไม่ออกมาแว้นไม่ออกมาชุมนุม ก็เท่ากับว่าไม่มีอุดมการณ์สิครับเป็นเพียงแค่ม็อบตามสั่งเท่านั้นเองแหละครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พิธาจะต้องลดเพดานแล้วนะครับก็คือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ คือตอนไปหาเสียงเนี่ยบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลขึ้นทันทีเลยวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท เมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยไปเจอข้อมูลทะลักกลับตัวแทบไม่ทันเลยนะครับ บอกว่าไม่ขึ้นแบบกระชากนะครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมอ้างเป็นรัฐบาลผสมก็คงเป็นเหตุผลในเรื่องที่พิธาเนี่ยจะทำไม่สำเร็จหลังจากนี้แหละครับและยังมีเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเรื่องของการปราบคอร์รัปชันอีก พิธาอยู่ระหว่างการเรียนรู้นะครับว่าการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยความรับผิดชอบมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง เคยด่าลุงตู่เอาไว้แปดปีว่าพาประเทศวิบัติวันนี้แหละครับพิธาน่าจะเริ่มรับรู้แล้วว่ามันไม่ใช่นะครับ มีข่าวดีครับเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นรองประธานอาวุโสของกลุ่มบริษัทไทยซัมมิตเป็นพี่สาวของธนาธร แถลงบอกว่าไทยซัมมิตเนี่ยมีแผนการลงทุนในปีนี้อย่างน้อย ห้าพัน ล้านบาทนะครับหลังจากที่มีรถ อี วี เนี่ยเข้ามาบุกตลาดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ชนาพันธ์บอกว่าอย่างนี้ครับ กลุ่มบริษัทไทยซัมมิตคาดการถึงอนาคตอันใกล้ว่าผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ต่างๆโดยเฉพาะแบรนด์ของจีนที่รัฐบาลไปชักชวนมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย น่าจะเริ่มเดินเครื่องได้ซึ่งจะทำให้เกิดการแย่งแรงงานกันจนเกิดปัญหาบุคลากรขาดแคลนเนื่องจากมีโรงงานเกิดใหม่อย่างน้อยห้าโรงงานประเมินคร่าวๆหนึ่งโรงงานใช้พนักงานประมาณ หนึ่งพัน คน นี่เป็นคำพูดของพี่สาวธนาธรนะครับน่ายินดีครับ น่ายินดี ถึงชนาพันธ์จะไม่เอ่ยชื่อรัฐบาลแต่ก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปนั่นแหละครับว่ารัฐบาลลุงตู่เนี่ยปูทางไว้ให้เอกชนอย่างไทยซัมมิตไทยซัมมิตถึงได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะครับ พิธาครับ ดูไว้นะครับของจริงไม่ต้องสร้างภาพ วันหนึ่งต้องมีคนเอาไปพูดว่าได้ทำอะไรเอาไว้กับประเทศชาติบ้าง ดูกรณีของลุงตู่เป็นตัวอย่างกันแล้วกันขนาดพี่สาวธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยยังต้องซูฮกเลยนะครับ